นี่จะพาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดงครับผม อ่าอยู่ต้นผักกระเดาครับข้างทางครับผม เอฟ ซี ก็เริ่มแย่แล้วครับผม รอมั้งครับว่าจะมีใครบ่มีปะ
ให้ผักวะ
ไข่ผักบ่
ให้ผักให้ผัก
ไข่ผักครับพี่น้องผมไข่ยังบ่เต็ม
เดี๋ยวกะทิมึงผลงานเนาะนี่ก่อนเลย
อ่าไปห้างต่อไปครับผม เมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่ายครับผมอ่าแง่มามึงหันครับผม เดี๋ยวในกระตือครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องอู้ยเมียแตกออกครับ เดี๋ยวต้องปิดไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งห้างต่อไปครับ อยู่พุ่นครับผมห้างต่อไปเฮาครับ พอแล้วครับผมห้างนี้ เอาอย่าลงต่ำลงต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย คาเคียเลย เฮ้ยหลดยศแล้วยศแล้ว โอ้ไข่หลายครับพี่น้องผมห้างนี้ครับผม
โอ้ นั่นมาจับสาวไว้กูเลยนะ
จับสาวดิ
จับสาวไว้จับสาวกูชูอันนี้ไป
มือหนึ่งก็จับกล้องพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ นี่เขาโผล่นะ
<laughs> เออโยกไปเอาไม่เคี่ยวเลย มันอยู่ต่ำครับพี่น้องผม เขย่าเขย่าเขย่า กล่องไฟกระสั้นเพราะกล่อง <laughs> อยู่ใบพี่อยู่ใบพี่อยู่ใบนอกอยู่ใบนอก เอายอดลงมายอดลงมา เห็นปะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮียแล้วอยู่ใบนอกเห็นว่านี่ทางเขา เอาเงี้ยเลยจับไว้ให้แล้ว เออเขย่าเลย เขย่าเลย เออ หมดไป
แล้วแล้วไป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 
ไปไปไปถือถือถือ
ไปไปเลยไปเลย
อ่ะมาเบิ่งกันครับผม ทางเดียวในลายปันใด
นี่วะ
ปิดใครวะ
โอ้นี่ยังงุ้มหมดนะ
โอ้ยมุมผีพี่น้องผม ผมมานี่ <laughs> อ่ะทีดี อู้เทวถือโอ้โหพี่น้องผมครับผมโอ้โหเทวถือครับผมตาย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  เทเฮียออกข้างมันครับผมมัน
เตียบอยู่นี่
อืม